โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยละกันนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กับน้องเปานะครับ2คนนะ วันนี้น้องเปามาวิ่งดินช่วยนะครับผม วันนี้จะพามาถมที่นะครับผมนี่เลยนะครับมาถมที่ปรับพื้นที่ตรงสระตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะถมไปให้เต็มเลยนะครับวันนี้ นี่เลยครับ วันนี้น้องเปามากับ6ล้อคอกเลยนะครับผมนี่วันนี้เขาจะเอามาขนดินนะพอดีแบบว่าดัดแปลงไม่ทันนะครับนี่นะครับผม ดัดแปลงไม่ทันนะเดี๋ยวรอไปจัดทรงใหม่นะครับ ก็จะเอามาวิ่งดินก่อนนะครับผม ก็ของเราก็มากับโดมิเนเตอร์นะครับ มากับสีชมพูเหมือนเดิมนะครับผมนี่ลูกรักนะครับผม วันนี้จะพาไปขุดดินที่เก่าที่เดิมนะครับผมที่สระนะ นี่เลย นะครับก็จะวิ่งไกลหน่อยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภารกิจเราใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้ลั่นแน่นอนครับผม ลั่นแน่นอนครับผม นี่ลั่นแน่นอน <laughs> เป็นไงเป็นไง ลั่นแน่นอนครับผม นี่โอ้โห
ไปเลยครับไม่อยากอยู่ใกล้ครับเสียงท่อดังโพด
นี่ ประมาณนี้ เป็นไงนี่ขนาด น้องเปายังไม่อยากอยู่ใกล้อะคิดเอาอะ เสียงแบบเสียบหูจัด นี่มาครับผม ตามมาตามมา แมปยังสวยอ่ะเปา อันนี้แขนแมคโครมันจะตักถึงไหมนะ ข้อของสูงนี่
ถึง
140นี่นะ
ถึงนะพี่มันต้องถึงแหละ
แมคโคร 140 เอ้ยไม่แมคโครมันยืนอยู่สูงอยู่ ตักได้อยู่แมคโครยืนอยู่สูงกว่ารถดำอยู่
โอ้ผมไปรับจ็อบขนมันมา
โอ้รับจ็อบมีรับจ็อบด้วยว่ะ มาแล้วมาแล้ว สาลูกนี้ครับผม วันก่อนนะครับฝนตกนะ <laughs> วิ่งได้เที่ยวเดียว รถวิ่งไม่ขึ้นนะครับ โอ้เบาเด้อลูกพี่เด้อ นี่
นู่นน่ะกับจุ่มน้ำแล้วกันนั้น
<laughs>
อีรถผมมันไหลนี่หว่า
พอดีเลย ไหลลงคลอง
ไปจอดไว้แถวนี้ก่อน
ไปแล้วผมเราตักก่อนเลยนะรถเรามันเต็มไวไง จริงๆมันต้องไปแก้ที่รถดำอ่ะ
สามตักก็เต็มแล้วมั้ง
ต้องไปแก้ที่รถดำเพราะว่ารถดำมันใส่น้อย
สามตักพอแล้วมั้งนี่
พอสามตักพอหรือเปล่าไม่รู้ ตักเอาตรงนี้ออกก่อนนะครับ
รถผมมาเป็น10ตักอะ
นี่ แล้วเรามันใส่ไม่เยอะนะครับผม วิ่ง6 ล้อชิวๆแล้วกันนะวันนี้ งานเก่าหน้างานเก่า
หน้างานอยู่ตรงไหน ตรงเมื่อกี้เหรอพี่หน้างาน
ที่เดิม ใช่ที่เรามาเมื่อกี้ เลย เต็มแล้วไปเดี๋ยวน้องเปาเขาจะขับเองนะครับผมไป เราก็ไปก่อนละกันนะครับผม นี่ไปก่อนละกัน <laughs> รถแรงรถแรง เบิ้ลเครื่องก่อนเบิ้ลเครื่องก่อน เบิ้ลเครื่องครับ พอ เสียบหูแตก เราวิ่งหน้างานนี้มากี่เที่ยวแล้ววะทุกคนน่าจะหลายวันแล้วนะ ยังไม่เสร็จยังไม่ไปไหนมาไหนเลยวะ รถเปาใส่เยอะเหรอรถเปา
ผมพยายามใส่ให้มันน้อยก็พอครับ
โอ้นึกว่าสายแบก
โอ้แค่นี้มันก็เต็มคอกแล้ว ที่จริงมันดำ50,000อ่ะ
เดี๋ยวเราเทก่อนนะครับ ที่เก่าที่เดิม เดี๋ยวเทตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้รถไถมีงานมั่ง นะครับ นี่ โอเค เต็มแล้ว มาไวไปไว มาไวไปไว นะครับผม ได้ยินแต่เสียงเบรกว่ะ
<chuckles>
<laughs>
รถแรงครับรถแรง
กำลังกลับไปนี่ ตอนนี้ โอ้มาแล้วมาแล้ว <laughs> นี่ <laughs> เบิ้ลเครื่องใส่ <laughs> รั่วจัด <laughs> แม่งขี่ผ่านแม่งเบิ้ลเครื่องใส่ เชี่ยมากเลย เดี๋ยวไปใส่ดินก่อนนะครับ โอ้ทำไมรถแมคโครเราเอียงแบบนี้เนาะ
ฮ่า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 
จัดรถแมคโครใหม่ก่อน เอ้ยทำไมมันเอียงวะนี่ โอ้ ไปครับ เอา นึกว่าแมคโครเป็นอะไรเมื่อกี้
กูก็เป็นรถไปเลย
ไม่มันขับไม่ได้เมื่อกี้ โอ้ตักได้น้อย ว่าจะเอารุ่น200มาอยู่แต่ว่ารุ่น200ลืมเปลี่ยนสีบุ้งกี ตัวรถสีเหลืองบุ้งกีสีฟ้า โอเค เต็มเรียบร้อย เด้อ <laughs> โอ้ อะไรวะเนี่ยใจต่อกันอีกโอ้ตายแล้ว
ก็ดีแรกเห็นพี่วิ่งมาทางนี้เนาะ
<laughs> ใส่กันแล้วอ่ะทุกคน แบบนี้น่าจะร่วมวงกันไม่ได้นะแบบนี้นี่
<chuckles>
แน่รถเกี่ยวเออรถเก๋งว่ะรถเกี่ยวอ่ะโอ้ รถเก๋งปาดหน้า แน่แม่งปาดหน้าอีกแล้ว เชี่ยอะไรวะเนี่ย แม่งออกมาไม่ดูเลย โอ้คนมาทางตรงเนาะรถเลี้ยวตัดหน้าวะ
อย่าไปหยองนะพี่ไม่สนับสนุนให้หยองกัน คนไทยด้วยกันแท้ๆ
โอ้ เอ้ยแมป เอาจริงนะแมปนี้มันประมาณ มันออกมาพร้อมๆกับไอ้นั่นน่ะเปาไอ้ เกมฟาร์ม19ตั้งแต่6ปีที่แล้วอ่ะ5-6 ปีที่แล้วนี่
<chuckles>
แบบเนี้ย แต่ว่ารถเนี่ยจะขับแบบกวนตีนหน่อย เอารถไถเราจะได้ทำงานแล้วบ่นี่ เดี๋ยวเทไว้ก่อนนะ นี่อู้ตก ไม่มีฝาครอบรถดำอ่ะถ้ามีฝาครอบรถดำเอามาใส่นี่หล่อเลยได้นี่แต่ว่าล้อมันเป็นล้อใหญ่ว่ะมันไม่ใช่ล้อแบบเล็กๆอ่ะ เดี๋ยวเราขับรถไถก่อน ขับรถไถก่อนขับรถไถก่อน วิ่งได้2เที่ยวหนีมาขับรถไถนะทุกคน โอ้ย ดันก่อนดันก่อน
เดี๋ยวเที่ยวนี้ไปแบบเต็มกล่องแล้วกันครับ
โอ้รถไถคันนี้ดันดีแท้นี่ เสียดายเปลี่ยนเสียงท่อไม่ได้วะเอ้ย เฮ้ย อะไรวะ ใครสตาร์ทรถพี่วะเมื่อกี้นี่ หรือว่าเสียงรถเป่าสตาร์ท
สตาร์ทรถผม
อะไรวะดังมาถึงนี่เลยเหรอนึกว่ามีใครมาสตาร์ทรถพี่นี่อหย่างวะ
<chuckles> ผมเผลอไปดับรถผมเลยสตาร์ทรถผมเมื่อกี้
เอา <laughs> เสียงแม่งจะมาถึงนี่เลย อ๋อสงสัยเขากำลังจะมาครับผม นี่เสียงเบรกมาแล้ว
<chuckles> ได้ยินถึงนู่นเลยนะ
เสียงเบรกมาแล้วครับเสียงเบรกมาแล้ว นี่ดันดินอย่างรอ โห เนี่ยโอเค ได้อยู่เอ้ยฝีมือจัด เดี๋ยวรอ หน้ายักษ์มาก่อนอยู่ไหนวะ ลองเป่ามาก่อนนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถมได้เยอะอยู่ นี่เห็นไหม เบรกดูเบรกจัดเลย ขับรถอะไรนี่ มาแล้วมาแล้วหน่วยเห็นตะคอกมาไกลๆครับผมนี่ นี่มาแล้วมาแล้ว มูซิงจัด โอ้ เบรกไม่อยู่ ไปแล้วไปแล้วเอ้ยนั่นแหละ ตามรถ อู่ช่างไอโอ้โห อู่ช่างไออู่ช่างไอวันนี้ อันนี้ไฟนะครับไฟ หน้าเลดเลยเลยนี่โอ้โห เดี๋ยวเราจัดทรงใหม่นะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราก็ ต้องพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้มาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม อ่ะก็ใครที่ชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับผม